เอามานะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับเรื่อง พระเจ้าบ้าเหมือนเดิมนะคะ มาเดี๋ยวเราไม่รอรีช้าหรือรีชวนนะคะ ถ้าเราแบบว่าพูดผิดผิดถูกถูกก็ขออภัยไว้ก่อนนะคะ มาเรามาเริ่มสปอยกันเลย ตอนที่8ถึงตอนที่11นะคะ มาเริ่มชมกันเลย
รักกันไกลๆเพราะฉันทนไม่ได้ที่เห็นเธอกับเขารักกันและทิ้งฉันไปขอพูดบางคำสั้นๆและง่ายๆรักกันให้ดีนะอย่าให้เห็นว่าเลิกกันแล้วกัน
โชคชะตา ผมจะควบคุม โชคชะตาของผมเอง เฉินหลิง เหยียนเชียง อายุ 14 ปี พระเอกใช่ไหม ผมจะต้องกลายเป็น ผู้แข็งแกร่งสุด ในโลกนี้ เหยียนเชียง อายุ 16 ปี ใคร คุณคือ แย่แล้ว คัมภีร์ เทวบุตรมาร ไม่เลว คิดไม่ถึงว่า รับหมัดของผม ไปสอง รอบยังสู้ไหวอยู่ สวัสดีครับ คิงบีฮีมอธ หากไม่มีคัมภีร์
ฉัน กำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไป
เทวบุตรมาร
ทิ้งตัวลงคุกเข่า
ผมว่าผมคงตายจาก
กอดขาเธอเอา ไว้
การชกต่อยของคุณ
พนมสองมือขึ้นกราบกรานเธอ
แล้วมั้ง
โปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์เธอคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรัก
การ์ดสีดำ
ยัง
ในมือเธอคืออะไร
ห่วงใย ถ้าอดีตของเรา
เป็นผล
ยังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉัน
การ ปรับร่างกาย
ไป
เนื่องจากสภาพบ้าเลือด หรือ ลูกเรียนเป็นได้ เอาใหม่นะคะ ลูกเรียนเป็นได้แน่นอน แต่ห้ามให้พ่อรู้ พรุ่งนี้ไปหา คิงสิงโตกับ ผมครับ ผม เหรอ ความสามารถคุณเป็นอย่างไร คิงสิงโตไว้ใจได้ครับ ตอนนี้เขารับ อะไร รับชกต่อยของผมไปสองรอบยังไงยังสู้ไหวอยู่ ฮ่าฮ่าไม่เลวไม่เลว มีสไตล์คิงอีมอส คิงอีมอสของแต่ก่อนเลย ขอบคุณครับ ยืนขึ้นมาคุยกันเหอะ ขอบคุณครับ คิงสิงโต ดูเหมือนมนุษย์จริงๆ ดีมาก เป็นคนที่เหมาะกับการแอบเข้าไปในเอ็มไพร์มังกรที่สุด การแอบเข้าไปในเอ็มไพร์มังกร ใช่แล้ว ในโลกจินหยวนมีสามเชื้อสายเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นร่างกายพลังหรือชีวิตมนุษย์สู้กับเราไม่ได้ แต่ว่าเอ็มไวท์มังกรของมนุษย์นั้นเป็นเอ็มไวท์ที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดแล้วเราต้องพึ่งพาพันธมิตรกับปีศาจถึงได้ต่อสู้กับเชื้อสายมนุษย์ เธอรู้ไหมว่าเพราะอะไร มนุษย์ อาณาจักรเขตอาร์ต อาณาจักรเขตปีศาจ อาณาจักรเขตปีศาจ อาณาจักรเขตมนุษย์ ทั้งหมด เอาใหม่นะคะ เอาใหม่นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่ามนุษย์ได้เซ็นสัญญากับเผ่ามังกร แล้วควรทำอย่างไรดี ผมคิดว่าแม้ว่าอภิหารมังกรจะทรงพลัง แต่ก็มีเพียง300เท่านั้น เพียงแค่กองทัพบิคิมอสเราก็มีมากกว่า40,000 หากทุกคนไม่กลัวตาย อย่างน้อยก็จะโจมตีกองทัพอภิหารมังกรได้
จงลบรานั้น ลง และจดจำเอา
พูดต่อ ครับผม อภิหารมังกรนั้นมี มูลค่า มากๆ และหากเสียไปแล้วต้องรออีกหลายร้อยปีถึงกลับ เป็นเหมือนเดิมได้ ในช่วงเวลาร้อยปีนี้เรา พัฒนา เราเองไปเรื่อยๆก็ได้ อริ ชาจริงๆ ถ้าอย่างนั้นมีใครจะมาปกป้องชาติ เราได้ อภิหารมังกรถูกฆ่า ไปหมดแล้ว แล้วมีใครอีกที่จะ ฮ่าฮ่าฮ่า เด็ก อย่า ลืมแล้วปีศาจยังมี กองทัพ เทวดาตกสวรรค์เทวดาตกสวรรค์ แต่ว่า เราเป็นพันธมิตรใช่ไหม หือหือ อย่าคิดทุกสิ่งทุกอย่างเป็น เรื่องง่ายๆ ใน โลกนี้มี พันธมิตรที่ยืนยาวหรือ ใช่ครับผม คนฉลาดคงเป็นมนุษย์เท่านั้น เพราะพวก เขารู้จักความเป็น เอกภพ รู้ว่าตกลง ประเทศ คืออะไร ประเทศ ใช่ มีเพียงประเทศที่เข้มแข็ง รัฐเราถึงได้ แข็งแกร่ง สำหรับเราเอง นอกจากบีฮีมอธและสิงโตส่วนอื่นๆไม่มีความสามารถในการต่อสู้ กองทัพก็จะพบปัญหา บ่อย ๆ ผู้คนมากกว่าครึ่งหนึ่งจะเสียชีวิตไป เนื่องจากความ อดอยาก จบแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนต่อไปเราก็จะมาทำตอนที่ 12 ถึงตอนที่ 16 นะคะ งั้นก็ขอตัวนะคะ บ๊ายบาย
ร้ายแต่ไม่แรงหรอกมันก็แค่สไตล์คุยกันได้สบายเธอไม่ต้องกลัว
ร้ายแต่ไม่แรงหรอก เคลียร์กันได้ชัวร์ชัวร์ confirm ว่ารักรัวรัว